สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Mega Salon Tycoon ค่ะ มา เรามาเริ่มร้านเสริมสวยกันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ 0 บาทจัดไป อาชเวฟหุยประตูมาแล้ว เสื้อผ้าเราก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ เป็นเสื้อผ้าพนักงานที่เขาให้ในเกมนี้เลยนะจ๊ะ มาเก็บเงินตรงนี้ 10 บาทต่อวินาทีเหรอ โอเค ไปต่อครับผม ให้เราไปทางไหนคะเนี่ย เหมือนเงินยังไม่พอเลยนะจ๊ะ กดตรงนี้ได้ค่ะ มันจะมีลูกศรบอกนะคะ เอ้า อันนี้ไม่ได้ใช้เงินหรอคะเนี่ย อ๋อใช้ อ๋อ เขาให้เราเลือกว่าเราจะเอาอะไร เครื่องซักผ้าสีดำ ก็น่าจะเป็นที่สระผมค่ะทุกคน แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งสีดำ เอาอะไรก่อนดีคะเนี่ย ตอนนี้เรามีตังค์อยู่200ก็คงจะต้องเป็น สระผม สระผมมาก่อนเลยค่ะ ไม่พอจ้ะ เงินไม่พอจ้ะ บ้านคนอื่นใหญ่มาก ได้แล้ว พืชตกแต่ง เครื่องปรับอากาศ นี่เลยติดแอร์มาแล้วจ้า แล้วก็มีต้นไม้ตกแต่งมา มีถังขยะ มีการ อ๋อ สามารถอัปเกรดให้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งสีดำได้ด้วย เลิศ นี่ ถ้าจะอัปเกรดก็ต้องตรงนี้ 1,500 โอเคค่ะ เงินยังไม่พอจ้ะ เฮ้ย ลูกค้ามาแล้ว กด E เฮ้ย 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 ลูกค้ามาแล้วค่ะ คนแรกเรา อาจารย์จ้าจ้า ไปสิคะ ไปสิคะ นี่นะคะ เขาก็จะชี้ให้เรามาที่นี่ แล้วก็บริการลูกค้ากด E สระผมค่ะ กดแช่นะคะทุกคน กด E แช่ ปิ๊ง อ๋อ ได้เงินเยอะจัง 320 บาท โอ้โห ลูกค้าฉันเมื่อกี้หัวมุดเข้าไปในนี้ทุกคน ถังขยะเหรอ ไม่มีอะไรให้เอาแล้วเนาะ น่าจะเป็นจุดถังขยะนี่แหละมั้ง อ่ะ เอาก็เอาค่ะ พืชตกแต่ง เอาก็ได้ค่ะ โอ้โอ้ ตังไม่พอ ต่อไปเราอยากได้ตรงนี้เพิ่ม Workstation เพิ่มค่ะทุกคน ไป อุ้ยลูกค้ามาอีกแล้ว ไม่ทันเลย มาจ้า อาชาเวบ ดีนะลูกค้าก็มาทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง ดีมาก สระผมนะคะ จัดไปค่ะ อาชาเวบเรียบร้อย อุ้ยคนนี้ได้ 197 บาท อยากได้ตรงนี้อะ ตรงนี้ ตรงนี้ เลือกเป็น มีตังอยู่ 5,000 นะ จัดไปสิคะ โต๊ะเครื่องแป้งไปเลยค่ะพี่ วิ อัปเดตอัตโนมัติด้วยนะ ดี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  ถ้าเรามีควรเลือกอันนั้นเนาะ เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง โอเคค่ะ ต่อไปชั้นวางของใหญ่เหรอ มีตังอยู่ 80 บาทยังไม่พอค่ะ อุ้ยลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว คนนี้มาก่อนนะ เมื่อกี้ที่เห็นแวบๆ ไปค่ะ มาเลยจ้า เชิญค่ะ ปริง โอเคค่ะ เอาคนนี้มาค่ะ อุ๊ย นี่เหรอคือทรงผมที่เขาจะอยากได้จะอยู่ด้านบนใช่ปะ เอ้ย ได้เลยค่ะ จากผมแกะเป็นทรงผมนี่ อุ๊ย น่า อุ๊ย เขาดีใจมากเลยทุกคน เขาดีใจจนเขาแบบไปนอนกลิ้งอยู่ที่พื้นเลยค่ะ อุ๊ย น่ารัก บ๊ายบายนะคะ หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะคะ เดี๋ยวมาอัปเกรดตรงนี้ก่อนเลย เอาไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้ ต้องซื้อเป็นเงินเหรอ แย่แล้ว เราควรซื้อตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ดูดิ อ๋อ เงินเราไม่พอ ไอ้บ้าเอ้ย เงิน KJ ไม่พอค่ะทุกคน จีบ้าไป เงินอยู่ตรงนี้ ถ้าเราได้เงินจากลูกค้าเราต้องมาเก็บตรงนี้ โอ้ย หลงหลงลืมลืม เพิ่ง EP ที่แรกค่ะ เรายังไม่โฟล์ไง รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ยา ยังบ่เซียนจ้ะ ยังบ่เซียน จัดไปค่ะ อายา เดี๋ยวเราจะเพิ่มตรงนี้แล้ว อ้าว ทำไมอัพไม่ได้อะ อายา มาแล้วค่ะ เลิศค่ะ ต่อไปอยากได้อัตโนมัติน่ะ ให้มันเร็วๆไง 2 จุดเป็นอัตโนมัติไปเลย เก็บตังค่ะ เราจะต้องไม่ได้วิ่งเข้าวิ่งออก เราแค่มาวิ่งที่มารับลูกค้าแค่ด้านหน้าก็พอนะจ๊ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า คุณผู้หญิงคะ เชิญเลยค่ะ เข้าไปได้เลยค่ะ คุณผู้ชายมาค่ะ มาค่ะ เข้าไปได้เลยค่ะ นี่ไง คุณผู้หญิง อ๋อ อันนี้คือคุณผู้ชายอยู่ตรงนี้ใช่ปะ ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ดิฉันอยากจะกดตรงนี้ อ๋อ มันให้บริการก่อนเหรอ เขาจะอัปเกรดได้ โอเค ได้สิ ไปเลย อ้าว สามารถอัปเกรดเมื่อ ไม่ได้ใช้งาน อ๋อ ต้องไม่ได้ใช้งานเท่านั้น เอา นี่ไง ได้แล้ว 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 โอเค อัตโนมัติค่ะ มาจ้ะ อันนี้ 18,000 1,300 อุ้ยเขาดีใจมากๆดูเขาน่ารักค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ มาคุณผู้ชาย เดี๋ยวลองกดคุณผู้ชายก่อนเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชายค่ะ เชิญด้านในนะคะ ร้านเสริมสวยของ KJ บริการให้ทุกท่าน ได้สบายหรือที่ ผมและเกิดหัวศีรษะของคุณดูสิดูสิทำอัตโนมัติค่ะว้ายเงินเราก็เข้าไปรัวๆค่ะทุกคน ต่อไปจะเก็บ 18,000 ค่ะทุกคน จัดไป อุ๊ย คุณผู้ชายมาอีกแล้วค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ อันนี้คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงวะ คุณผู้ชายละมั้ง เออบริการลูกค้าแป๊บค่ะอาชแวบเรียบร้อยค่ะ อุ๊ยโต๊ะนี้แพงมากอะโต๊ะนี้ 3,000 อะ อุ๊ยไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลยอะ ร้านเสริมสวยของข้าน้อย ไอ้ยามาอีกแล้วค่ะเชิญค่ะ เข้าไปเลยจ้ะ เข้าไปเลยจ้ะ อุ๊ย 18,000 ได้แล้ว สบายละทีนี้เราอะ รอรับเงินค่ะ กดอัพไปเลยค่ะ อัตโนมัติค่ะ เรียบร้อย โอ้โห ดูเขาดีใจดิ เขาถึกใจหลาย ไปค่ะ 3,000 มาจ้า กดไปค่ะ เก็บเงินสิคะ ไปเลยค่ะ เอาอะไรดี 9,000 พัดลมเพดานเหรอ อาชแวบ ว้าว ผลิตภัณฑ์มาค่ะ แล้วก็กล้องรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิดมาค่ะ พืชตกแต่งอาชแวบมาค่ะ อุ๊ย ยังมีเครื่องปรับอากาศอีก เอาเครื่องปรับอากาศเพิ่ม โอ้โห เราเพิ่มแบบ ให้ห้องเราเย็นฉ่ำเลยนะ เมื่อกี้มี1ตัว เมื่อกี้เพิ่มมามี3ตัวค่ะทุกคน สุดจัด เราต้องมากดต้อนรับลูกค้าที่นี่นะคะ มาเอาเงินค่ะ โคมไฟตั้งโต๊ะ อัดอ้อย ถังขยะ โอ้โห ดีใจกันเกิน เปิดชุดนี้มาค่ะ หุยยังไม่พออ่ะ KJ อยากจะได้ตรงนี้ไปเลย นี่จุด 22,500 บาทค่ะ เราจะเอาจุดนั้น เรายังไม่เอาพวกนี้แล้วกัน เรายังไม่แตะ เฮ้ย ทำไมลูกค้าเราไม่ค่อยเข้าร้านเลยคะเนี่ย โอเค KJ จะพาทุกคนไปดู ร้านของคนอื่นเขาค่ะ ไปเลย เขาขยายได้ใหญ่มากๆเลยนะ เพื่อนบ้านอะโอ้โห ทำไมลูกค้าเขาเยอะจังเลยอะโอ้ my god สุดจัดอะ เฮ้ย มีตู้ ATM ในร้านเสริมสวย มีแบบว่าตรงเวลคัมทางเข้าไปด้วยอะ อ๋อ 1 จุด 2 จุดตรงนี้ เฮ้ย สวยมากเลยค่ะคุณ อ๋อ เลิศอะ มีตู้เย็นด้วย โห เลิศเลิศเลิศ ตรงนี้เขาใช้ระบบอัตโนมัติหมดแล้วนี่นา โอ้โห สุดจัด เจ๋งเป้งไปเลยอะค่ะคุณ ไปค่ะทุกคนกลับบ้านเราดีกว่า อุ้ยดูสวนหย่อมดิ โอ้ดูนะ นี่ร้านหนึ่งร้านหนึ่งร้านหนึ่งอยู่นู่นร้านหนึ่งอยู่นู่น เหมือนใน เมืองนี้มีร้านเสริมสวยแค่4ร้านค่ะทุกคน แล้วก็มีน้ำตกเลยนะ อุ้ยจะส่งแขกก่อนค่ะ แขกไปค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูทัศนียภาพรอบๆร้านเสริมสวยเราดีกว่า วิ อุ้ยมีน้ำพุ ยา ค่ะมีน้ำพุตรงนี้ด้วย สวยมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักจังอะสร้างเกมได้น่ารักมากเลยอะ ดูสิ เอาบ้านเราอยู่ที่ไหนอะเนี่ย ถ้าเรางงเราก็กดตรงนี้ไปค่ะ เออ นี่ไง นี่ อาชแวบ ไปค่ะ ไปค่ะ เรายังไม่อู้ฟู่นะคะทุกคน อุ๊ย อันนี้ได้แล้วนี่คะ Workstation ไปค่ะ KJ จะใช้ตัวนี้เลย เออ จะได้แบบไม่ต้องอัพอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องอัพอีกรอบหนึ่งไง เอา 7,000 เลิศอู้ เขาดีใจจนเขานอนกลิ้งไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็ work ตรงนี้เท่าไหร่ 14,000 เอาไปสิคะ รออัตโนมัตินะคะ เฮ้ย เราต้องเก็บเงิน 68,000 แล้วก็ 42,000 18,000 60 11 101,000 เออ ต้องเก็บ 101,000 ค่ะทุกคน เพื่อมาเปิดจุดนี้นะ เอา ให้ยยยย เงินบ่พอแล้วจ้ะเอ้ยลูกค้ามาแล้วนี่ไงพอมีแบบอ๋อถ้าเรามีจุดบริการ4จุดลูกค้าก็จะเข้า4จุดยิ่งเรามีเยอะ เท่าไหร่ลูกค้าก็จะเข้าตามนั้นค่ะทุกคนอ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะเพดานมาค่ะอาชเวฟไฟเพดานมาแล้ว อุปสรรคเชือกคืออะไรคะอ๋อกั้นเป็นสัดส่วนของใครของมันเหรอคะเย้มไปเลยค่ะ ต่อไป 20,000 เหรอยังไม่ถึงยังไม่ถึง โอเคได้เลยจ้ะ เราก็ต้องมาบริการลูกค้าทรงนี้นะคะเนี่ยถ้าทรงด้านบนคือเขาจะเปลี่ยนเป็นทรงนั้นอะอุ้ยทรงนี้น่ารักมากเลยอะ มีกิฟด้วยไอ้ยาอุ้ยสวยน่ารักเข้ากับคุณมากเลยค่ะคุณผู้หญิง หวังว่าคุณจะกลับมาร้านเสริมสวย KJ นะคะบ๊ายบายค่ะ See you tomorrow ค่ะพรุ่งนี้ก็มาเลยนะคะไม่ต้องรอให้ผมยาวนะจ๊ะ ไปค่ะ ไปค่ะ วิเราได้นี้แล้วนี่คะ จัดไปค่ะลูกค้าเราจะเข้ามาครั้งละ5คนแล้วค่ะทุกคน จับจับจับเรียบร้อยค่ะอุ้ย 9,000 แป๊บเดียว 9,000 โอ้แม่เจ้าโว้ยไปค่ะคุณผู้ชายรอเลยคุณผู้หญิงไปค่ะ ตอนนี้เราต้องบริการลูกค้า3จุดนะคะทุกคนเพราะว่าเรายังทำอัตโนมัติไม่ได้นะ ของตกแต่งมาค่ะอุ๊ยฉันวางไม่พอ 5,000 ไปค่ะ มาแล้วจะเว้ยเงินมาแล้วจะเว้ย เอากล้องรักษาความปลอดภัยมาก่อนเลยค่ะ ชั้นวางฝั่งนี้มาค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือมาค่ะ เครื่องทำน้ำเย็นเอามาค่ะเอาพรมมาค่ะอู้ว้าว มาแล้วจ้าโอเคนะคะ เหลือ3จุด3จุดเดี๋ยวเราไปเปิด3จุดนั้นก่อน เราจะได้ไม่ต้องวิ่งไปทำเองไงเราจะได้มีแค่จุดที่เรามา รับลูกค้าแค่หน้าร้านนะคะเพราะว่าเราเป็นเจ้าของร้านนะคะ ไอ้ อุ้ย 4,000 เหรอคะคนเมื่อกี้ได้ทั้ง 4,000 นะคะ มาแล้วค่ะคุณผู้หญิงอาชเวฟอุ้ยสวยเลยค่ะผิดหูผิดตาไปเลยอ่ะ เปลี่ยนสีผมด้วยนะคะแล้วก็ตัดผมหน้าม้าซอยปลอยหวานนะคะได้ค่ะไปแล้วจ้า มีเงินเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยอัพอะไรได้บ้างคะ ยังไม่ได้เลย ลูกค้ามาแล้วอาจจะเวฟ อาจจะเวฟไปค่ะ นี่ไง 50,000 แล้วเยี่ยอย่าเพิ่งจุดนี้ไม่เอา ดิฉันจะมาทำจุดนี้ 42,000อ่ะเรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าไอ้ส่วนนั้นอัตโนมัติ พอลูกค้าออกไปปั๊บมันจะขึ้นลูกศรเดี๋ยวรอก่อนนะ ลูกค้านั่งอยู่ ได้ละ อัพไปเลยค่ะ ชเวฟอัตโนมัติ ตอนนี้เหลือ 2 จุดนะจ๊ะ เก็บให้ได้ใน EP นี้เลยแล้วกันนะ 68,000 ก่อนเลย โอ้ย อยากได้คนที่มาแบบบริการลูกค้าหน้าร้านจังเลยอะค่ะ ไปค่ะ ไม่ต้องร้องไห้นะคะ อีฉันจะเสกให้คุณแบบสวยทันตาเห็นเลยจ้า เรียบร้อยนะคะ ผมสั้นค่ะ เรียบร้อยนะคะ อู้ เดี๋ยวดัง 12,000 แม่จะโว้ย ได้เยอะมากเลย ไปเลยค่ะ อาจจะแวบ 60,000 มาแล้ว ได้แล้วค่ะ อัตโนมัติ จุดนี้ เรียบร้อยค่ะ และอีกจุดหนึ่งค่ะ 80,000 ค่ะ อุ๊ย เขาดีใจอ่ะ เขาดีใจจนเขาแบบไปนอนกลิ้งเลยอะค่ะ โอ้ย มาอีกแล้วล่ะค่ะ เชิญค่ะ เชิญกะ เชิญกะ อุ๊ย มีคนนั่งจุดนี้เราต้องมาบริการค่ะ ปิ้ง หู 17,000 รับไปแป๊บเดียวได้เยอะค่ะ หู 6,000 เอ้ย 1,600 กับ 2,500 เลิศค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง อุ๊ย คุณผู้หญิงคนนี้เขาชอบสีแดงเหมือน KJ เลยค่ะ สวยมากนะคะ อาจจะเวฟได้แล้วค่ะ 12,000 ค่ะ ว้าว ดีใจเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะที่คุณชอบนะคะ ดิฉันก็ชอบที่แบบได้ทำให้พวกคุณมีความสุขค่ะ ได้สวยๆกันไปทั่วหน้านะคะ มาแล้วจ้า 80,000 ยังไม่ได้เลยอีกนิดนึงนะคะ อีกประมาณไม่ถึง 4,000 ค่ะ อุ๊ย คนนี้ก็น่าจะได้แล้วนะเนี่ย อาจจะเวฟได้แล้ว ได้แล้วค่ะ อย่าไปเหยียบ อย่าไปเหยียบใดๆทั้งสิ้น ไปค่ะ มาแล้วค่ะ เก้าอี้อัตโนมัติของเราจ้า กดไปเลยสิคะ อัปปั๊บปั๊บ โอ้ 7,000 สวยจังเลยค่ะ โอ้ มีความสุขใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยนะ พวกเธอเนี่ย อาจจะแวบ อาจจะแวบ อาจจะแวบไปเลยค่ะ ตอนนี้มีแต่อัตโนมัติทั้งนั้นเลยค่ะ วิ่งเข้าไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ วิ น่ารักมาก พวกนี้เราจะทำเขาไม่ได้นะคะ ทุกคน มันต้องเติมเงินนะคะ เข้าไปเนาะ เราก็จะไม่ทำนะ ต่อไป KJ ว่าจะมาทำจุดเก้าอี้ก่อนไหม 9,000 โอเค 9,000 1 จุด อ่ะ 11,000 อีก 1 จุดแล้วกัน อ่ะ เงินบอบปอ เงินบอบปอกะ ไปต่อค่ะ ไปต่อจ้า อาจจะเวฟ เราต้องมาบริการลูกค้า ตรงนี้จะกดครั้งเดียวไม่ต้องกดแช่นะจ๊ะ ไปค่ะ หูได้เยอะอ่ะ ได้เยอะมากอ่ะ โอ้ my god เยี่ยมไปเลยจ้ะ บ๊ายบายค่ะ See you tomorrow ค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณผู้หญิง สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย บ๊ายบายค่ะคุณผู้ชาย เอาเงินค่ะ อุ๊ย แป๊บเดียวเงินเป็นแสน แม่เจ้าโบย ได้เยอะมากๆค่ะ ต่อไปเราจะมาอัพอัตโนมัติของเครื่องนวดกันนะคะทุกคนค่ะ จัดไปเลยค่ะ จัด โอ้ยเงินไม่พอค่ะทุกคน ตายแล้ว เราต้องผลิตเงิน เงินเราไม่พอ ตายแล้ว ตายแล้ว ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ ไปค่ะ มาต่อจุดนี้กัน บริการลูกค้าไปค่ะ กดแค่ครั้งเดียว 90,000 เดี๋ยวเราจะไปเปิดให้เขาเป็นอัตโนมัตินะคะ เชิญค่ะ เฮ้ย เรียบร้อย เราได้แล้วนี่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ขึ้นแล้ว อาจจะเวฟ อัตโนมัติ รับเงินเต็มๆค่ะ จัดไป พัดลมเพดาน มาค่ะ ถังขยะมาจ้า อะไรอีกคะ พืชตกแต่ง 10,000 บาทค่ะ โต๊ะโคมไฟ ชั้นวางของขนาดใหญ่ ผลิตภัณฑ์ 13,000 โอเค เงินจีหมดแล้ว เชิญค่ะ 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 ต่อไปต้องเพิ่มเก้าอี้นวดอีก2จุด อาจจะเวฟ อาจจะแวบ โห อัตโนมัตินี่ อัปเกรดแบบ 220,000 ได้เลย แป๊บเดียว โอ้โห ตอนนี้ลูกค้าเยอะมาก มีแผนกต้อนรับด้วยเหรอจ๊ะ เอาอันนึงไปก่อนได้ไหมอุ้ยหนูจะเอานี้ก่อนค่ะ อายาแผนกต้อนรับมาค่ะ ป้ายมาค่ะ เวลคัมทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ร้านเสริมสวยของข้าน้อยเอง ข้าน้อยอะไรล่ะ ร้านเสริมสวยของ KJ อภิญญาค่ะ มาแล้วค่ะ เงินเข้ารัวๆค่ะ เฮ้ย ตอนนี้กำลังเฟื่องฟูมากค่ะ เฟื่องฟูมาก มาเลยจ้ะ อายา บริการลูกค้ากดไป1ค่ะ กดไป1ครั้งค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลย เจ้าเวฟเพิ่มมาอีกแล้ว เราได้อัตโนมัติแล้ว โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ รอคลิกก่อนค่ะ อายา อายา เรียบร้อย อัตโนมัติทุกจุดแล้วนะ ตอนนี้นะ เหลือจุดทางเขานี่แหละค่ะ เราต้องมากดเอง ข้างในคืออะไร นาฬิกาติดผนัง แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์เหรอ น่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะ ไป อาจจะเวฟ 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 ไปค่ะ ไปค่ะ เร็วๆค่ะ เออ มา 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 เฮ้ย เข้าไปได้ปะ ต้องเข้าไปข้างในเหรอ อ๋อ เข้ามาฝั่งนี้ โอเค เอาคอมพิวเตอร์ แวว คอมพิวเตอร์2เครื่องค่ะ นาฬิกามาครับผม โอ้โห นาฬิกาอยู่ข้างใน ชั้นวางของ ไฟ ไฟมาแล้วเงินหมดแล้วค่ะ ไปค่ะ โอ้ ลูกค้ารอเยอะมาก 5ท่านค่ะ 6ท่านค่ะ ไปค่ะ โอ้ my god โอ้ my god เยอะมากๆ ขนาดมีนี้แล้วเนี่ย เราต้องจ้างพนักงานต้อนรับไหมคะเนี่ย ไปครับผม โอ้โห เงินเข้ารัวๆครับผม ตอนนี้ 440 บาทต่อวินาที ไม่รวมกับที่เราบริการให้ลูกค้านะ เนี่ย คนนึงแบบร้านเสริมสวยนี้ ค่าทำผมแพงมาก 4,000 10,000 ค่านวด 7,000 อ่ะ โอ้ my god แพงที่สุดในย่านนี้แล้วปะเนี่ย เฮ้อ สุดจัดนะครับผม มาครับผม มาเลยครับ เชิญค่ะคุณผู้หญิงเชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ไปเลยค่ะ วิ่งไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะทุกคน เพิ่มมา เพิ่มมาให้หมด ตู้เย็นมา พืชมา เครื่องทำน้ำเย็นมา ชั้นวางของมา เครื่องมือ อ้าว ไม่พอ โอเค ไม่พอก็ไม่พอกะ ไปค่ะ โอ้โห คนเข้าร้านเราแบบรัวๆเลยจ้ะ เยอะมากๆนะ เฮ้ย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับ EP ที่ 1 นี้นะคะ KJ ก็ได้สร้าง อุปกรณ์ในการทำผมนานาพรัน หลากหลายมาฝั่งนี้นะคะ จุดนี้แล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดที่เรานวดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ เป็นที่ต้อนรับของลูกค้านะคะทุกคนแต่ไม่มีพนักงาน KJ เป็นพนักงานคนเดียวนะจุดนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบใน EP ที่ 1 นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย KJ ขอไปดูแลลูกค้าในร้านก่อนนะคะ